เฮ้ยเนี่ยเนี่ย มันรู้สึกได้กลิ่นแปลกๆแถวเนี้ย
เธอเขาไม่ได้ตด
นี่เนี่ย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 
เนี่ยเหรอ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยดูท่าทางมันแปลกๆนี่ไงวะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว มันรู้ได้ไงวะ
เอาล่ะในคลิปนี้นะครับเราก็กลับไปเล่นกับเพื่อนๆกันอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะก็ฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์ให้ถึง สามพัน ไลค์ก็ด้วยนะครับแต่ว่าคลิปนี้ขาดโฟร์ไปเพราะว่าโฟร์ไม่สบาย
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่กับ Hide Hunter และวันนี้ผมก็อยู่กับชาวแก๊งกลุ่มเดิมนะครับแต่ว่ามีคนใหม่เพิ่มเข้ามาหนึ่งคนวันนี้ผมก็อยู่กับผมไว้ครับ
บีค่ะ
มิกครับ
เต้ครับ
เอ่อแม็กครับ
แย่แม็กซ์โอจีซันนะครับจะมาอยู่กับตี้เราหลังจากนี้นะฮะมั้งนะไม่รู้เขาจะอยู่กับเรายาวหรือเปล่าในเกมแรกเนี่ยผมจะขอเป็น Hunter ก่อนละกันส่วนที่เหลือเนี่ยจะเป็น Hider กันนะครับอ่ะเลือกยัง
โอเคเลือกแล้ว
เริ่มเลย
ชักจะตื่นเต้นแล้วดิ
ตื่นเต้นเลยเหรอ
ใช่ ตื่นเต้นว่ามันจะเป็นยังไงหลังจากนี้ <laughs> Ready
สาม
หนึ่ง
โอเค รอ Hider ซ่อนตัวครับ
มันติดติดจออ่ะ
ต้องกด เอฟ ห้า ป่ะมุมมองที่ห้า
เร็วรีบหนีรีบหนีรีบหนี
เอาละตอนนี้ครับผมได้เวลาที่ผมจะเริ่มหาแล้วนะฮะ เขาจะเป็นอะไรกันนะเฮ้ยทำไมเงียบจังฮัลโหล
สวัสดีสวัสดี วิ่งไปวิ่งผ่านไปแล้วเงี้ยว
เอาละแต่ผมสามารถแปลงร่างได้นะครับทุกคน
แล้วผมแปลงร่างได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้
ไม่
อะไรเงี้ย
อยู่ไหนกันหรอทำไมเงียบจัง
เฮ้ยคุ้นๆมันมีตัวหนึ่งเดินแปลก
ๆอะไรหรอ
แบบเดินตรงมาเลยพี่ไวหรือเปล่านะพี่ไวปลอมตัวเป็นอะไรนะ
ปลอมตัว
มีหลอกถามมีหลอกถาม
พี่ไม่ได้ปลอมตัว
อะไร
มันเป็นไก่
เออ
เป็น
เห็นไก่มันเดินแบบเดินตรงแบบเป็นเส้นตรงเลยนะ
เออพอพูดปุ๊บหยุดนิ่งเลยหยุดนิ่งเลยหยุดพูดแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว ได้ไงได้ไงได้ไงวิ่งแล้ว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 วิ่งไปหาคนเยอะๆแล้ว
ใช่หรอเฮ้ยแต่เราอยู่แถวนี้สิ
อุ้ย
อุ้ยไม่เจอใครเลยอ่ะไม่เจอใครเลยหายากมาก โคตรยากเลย
อันนี้ใครอ่ะ
เออเห็นเห็นคนหนึ่งไงคนหนึ่งอ่ะเดี๋ยวนะ
อันนี้ใครอ่ะใครบุญหมุนอยู่เนี่ย
เออพี่เอก <laughs> โอ้อุตส่าห์ทำเนียนจะมาทักอะไรเงี้ย เขาเรียกว่าวิลเลจติดบั๊กไง
สวัสดีเพื่อน
เฮ้ย
ครับ
โอ้วันนี้แม็ก
เฮ้ยทุกคนอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลาง
หาเพื่อนไม่เจอเลยอ่ะ
แล้วตรงกลางคือตรงไหนยังไม่รู้เลยว่าที่เรายืนนี่มันคือตรงกลางหรือเปล่าเนี่ย
เพื่อนอยู่ไหนกันเหรอเราหาใครไม่เจอเลยเศร้า
ไอไก่ตัวนี้ปะเนี่ยพี่มิกตัวนี้ปะ
ไม่ใช่มันจะต้องดูแบบแบบหน้าแบบเดินตรงๆหน่อยอ่ะอันนี้แบบมันมองซ้ายมองขวาปกติไก่ไก่ที่ไว้เวลาเดินมันจะหน้าหันไม่มองไม่มองข้างในเลย <laughs> เดินตรงเลย
ได้เลยเหรอ
นั่นนั่นเริ่มเริ่มเริ่มมีตัวหนึ่งกำลังวิ่งมาได้นะ
นี่ใครอ่ะ
ตอนนี้หลงกับพี่บีแล้วหาพี่บีไม่เจอแล้ว
นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
โอเคนี่ไงนี่ไง ไก่อยู่ไหนวะไก่อะ
มังพี่กลับร่างไม่ได้มันกดกลับร่างไม่ได้
เว้ย
อ๋อ สวัสดีจ้า เรียนเหรอ เอ้า ใช่ปะวะ เอ๊ะมี เอ็น พี ซี วิ่ง เจอแล้ว
โอ้ย
เดี๋ยวนะมันมีสามชีวิตหรือยังไง
สองดิ
อ๋อสอง
เมื่อกี้รอดเหรอพี่มิกอะ
เออเฮ้ยไม่ไม่ดิตายตายตายไปรอบหนึ่งแล้วอ่ะแล้วมันก็เกิดใหม่อ่ะ ใครวะนั่นอ่ะ
ไอ้นายระวังมึนหัวนะนาย
นั่นแหละเขาใช้
เนียนนะเนียนนะไอ้อันเนี้ยเดินเร็วเนี่ยว้าว
เฮ้ย เวนแล้วไง
มันคืออะไรอ๋อมัน mark เหรออ๋อถ้า mark งี้แสดงว่า
อุ้ยจะเห็นมันจะเห็น
อยู่ด้วยกันสี่คนเลย
พี่ไว้เห็น พี่ไว้เห็น
หวัดดี
ว้าย
ใครอะ
เดี๋ยวดิ
ใครไปไหนไปไหนไปไหนนี่
ไม่นะ
โอ้โห
เขาขี้โกงเขาแฮกแมป
เฮ้ย มันมีสามหัวใจนี่โดนพี่ไว้ตีไปสองรอบแล้วเหลือชีวิตสุดท้ายเนี่ย
เอ๊ะอยู่แถวนี้กันเหรอไม่ไปไหนเหรอเอ้าทำไมตีแล้วมันไม่ขยับไปเนี่ย
ก็มันไม่ใช่ไง
อ้าวทำไมเลื่อนไม่ลดอ่ะ
ตัวปลอมเปล่า
เออ
อ้าว
โอ้โหอุตส่าห์เนียน ย้ำไม่หยุดเลย
ก็ว่าอยู่ทำไมไม่ขยับเอ๊ะหายไปเลยอ่ะแบบหายไปเลยอ่ะ
อ่ะพี่มิกยังอยู่เหรอ
ใช่โดนตีไปสองรอบแต่ไม่ตายงงทำไมแม็กตีทีเดียวตาตายไปเลยเหรอ
สามสาม
ผมเกิดเกิด
อ๋อสาม
สามที
ที่เดิมพี่ผมเกิดที่เดิมเรื่อยๆเลย
อ๋อ
ของพี่ของพี่เกิดแล้วเกิดที่อื่นเหรอ
โดนตีรัวๆใช่มันเกิดแบบที่บริเวณแถวนั้นอ่ะ โหอันนี้ map map กว้างแค่ไหนเนี่ยนี่เดินไปสุด map แล้วนะ
กว้างกว้างอยู่
นี่ก็แค่ส่วนหนึ่งของเมืองใน ดี อาร์ พี เท่านั้น ไหนดูซิ เอ๋ตัวเอง
เอ๊ะนั่นใครนั่น่น่ะ
อันแน
เอ๊ะ โอ้ยอย่างเยอะเลย
อันแน่
วู้
ฉันเห็น เอ็น พี ซี วิ่งได้ด้วยเลยเอาละ
ตายแล้วช่วยด้วย
อันแน่ พี่ชายพี่ชายพี่จะหนีไปไหน
อยู่อยู่กันหรือเปล่า
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมเห็นวัว
ตายแล้ว
ตายตาย
ผมเห็น เอาละเอาละ
ตายพีซี
เดี๋ย ว
นี่
นี่เรา
เรียบร้อย
มาเป็นพวกฉันซะดีๆ
โอ
แล้วเมื่อ้กี้คืออะไรวะน่ะผมเห็นวัววิ่ง
แม็กถือหนังสือดิแม็กถือหนังสือแล้วแล้วลองดู
อุ้ยโอ้
ถือหนังสือแล้วอ๋อ
รู้แล้วว่าผมควรอยู่ไหน
แล้วโอ้
อุ้ยมันแปลงร่างเป็น armor stand นี่ด้วยว้าว
อย่าพูดดิอย่าพูดอย่าพูด
อ๋อลืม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 โทษที
เฮ้ย
เขาอยู่แถวๆเนี้ยแหละ
นี่ก็เหลือชีวิตเดียวเมื่อกี้ไปเหยียบไปต้นสีชมพูอ่ะเลือดลดเลยตีเลยตีเลยตีเลย
เฮ เฮ
เอ๊ะเอ๊ะ อะไรเนี่ยนี่
พี่ไว้ผมผมพี่ผม
อ้าวอ้าว
อุตส่าห์แปลงร่างเป็นพวกเดียวกัน
ตีกันเองซะแล้ว
ตีกันเอง
โอ้โห
ตีกันเอง
โถ
แล้วดูตอนตีเอ๊ะ โอ้
โถ
มีการสงสัยพวกเดียวกันอีก
เห็นมันวิ่งเหรอ
ไปเป็นแมงสาบก็ได้
ปลอมตัวกันเองนะเนี่ย
โอ้
อุ้ย
แน่
ใครได้รับอุปกรณ์ช่วยเหลือ
ผมปะ
วิ่งแล้วกดวิ่งแล้วกด
Open อ๋อ กดแล้วกดแล้ว
โอ้ย
อยู่ไหน
มันอยู่ตรงตรงอ่าตรงแถวเรือตรงแถวเรือตรงแถวเรือ
เรืออ่า
อ่ากำลังล่ากำลังล่าตอนนี้ผมกำลังล่าอยู่
มีคนมีคนติดรั้วมีคนติดรั้วด้วยแหละ
เออ
ตายไปหนึ่ง
ไหนอีกมีอยู่ไหนอีกคนหนึ่ง
นั่นนั่นนั่นตัวหนึ่งพี่บิ๊
เจอแล้วเจอเต้แล้วเจอเต้แล้วเจอเต้แล้ว
อยู่อยู่ตรงตรงกลางอ้าว
ที่ไหนอ่ะ อ้าว
โอ้โหย พี่บิ๊กเป็นตัวนั้นน่ะไอตัวเล็กๆอ่ะ
แมงสาบ
รู้พิษเหรอ
แมงสาบพอดี
ใช่
นี่ผมก็ไปยืนจ้องหน้าอยู่เนี่ยนานมากเลยนะพี่บีก็เงียบกิ๊บเลย
แล้วจะแปลว่าผมเป็นผู้ชนะดิ
ไม่ hunter ชนะ hunter ฆ่าหมดแล้ว
ตรงนี้ต้องมีคนเยอะมันต้องมีคนอยู่ในนี้แน่ๆเลย
เฮ้ยผมอยากเป็น hunter ผมอยากเป็น hunter
อ่าได้มา
เฮ้ยนี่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 มีมีมีแผนมีแผน เดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปซิบซิบตอนตอน
อ่า โอเคโอเค
จะซุบซิบกันยังไงวะเนี่ยที
เฮ้ยแอบฟังดิ
โอเคโอเคเออ เอ พี ซี มันสามารถตีคนคนหาได้ปะ
ไม่ได้เลย
โอ้โห เฮ้ยพี่ไว้พี่ไว้ผมต้องการข้อมูลคนหามันจะจะเกิดตรงไหน
ว่า เกิดตรงที่เดียวกันเลย ที่เดียวกับเรา
อ๋อ
มาแล้วนี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอเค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 อย่าวิ่งอย่าวิ่งถ้าวิ่งมันจะมีเอฟเฟกต์ เย้ เสียงอะไรวะ
มาถึงมันเปิดเราเลยอ่ะ
ทำไมมันน่ากลัวเสียงอะไรอ่ะ
นี่ใครอ่ะ
ผมผมผม
ผมเองผมเองนี่ผมเองนี่ผมเองอันนี้พี่บีปะเนี่ย
ใครอ่ะหมวกแดงมีคิ้วด้วย
เออผมที่มีเออไม่ใช่ผมเออไอเนี่ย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  เนี่ย
เนี่ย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 
ใช่ใช่นะผมเอง
เมื่อกี้เมื่อกี้โดนไฟลวกหัวใจหายไปนิดนึง
เฮ้เฮ้เฮ้ระวังตัวไว้ให้ดีๆนะจ๊ะ
เฮ้ย
ใครอ่ะ ใครอ่ะ
บอกเลยตรงนี้โคตรเนียนอะหาไม่เจอล้าน
เขาเขาเขา
ใครอ่ะ
เปอร์เซ็นต์อะ
เขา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 
อ๋อเธอโอเค
ผมรู้แล้วว่าตรงไหนคือพี่บิ๊กผมรู้แล้วผมรู้แล้ว
เดี๋ยวแม็ก
เธอใน ในนี้มันจุกไม่ได้นะ
ใช่ใช่ไหมพี่ตรงนั้นใช่ไหมพี่
มา
เราจะเนียนไปด้วยกัน
นี่นี่ตรงนี้เนียนกว่า
สั่งอะไรดีนะ
โอ้ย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 
ว้า เขาเรียกว่านินจา
อาจารย์มาจามมาจามมา
นี่มันนินจาวิลเลจ เฮ้ยดูเขาเงียบมากเลยนะเดี๋ยวจะบอกข้อมูลให้นะว่าเต้ตรงไหน
บอกเลยว่า
เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
หาอยู่หาอยู่
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
หาอยู่หาอยู่
เออ
เจอแล้วเจอแล้ว
เดี๋ยวจะบอกข้อมูลให้นะตอนนี้เต้อยู่ที่เอ่อร้านพี่บีนะ ตอนนี้เขาเดินวนร้านอยู่นะเดินวนซ้ายวนขวาอยู่
สั่งที่นี่
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนเขาจะรู้นะ <laughs> ไม่แน่จริงก็ขึ้นมาให้ได้ดิ
บนหลังคาบ้านระวังตัว
เอ้ยอย่า เก่งจริงขึ้นมาให้ได้สิ
ขึ้นยังไงเนี่ย
โถ่เอ้ย
ขึ้นมาดิ
มันมีทาง
โอ้ย
โอ้โห อยู่นี่หมดเลยเนี่ย
โอ้คือขึ้นได้นี่คือได้สองตัวนะไม่ต้องเอาตัวอื่นแล้วประมาณนั้น
ใช่แล้ว ตอนนี้ผมหาวิธีขึ้นนี่ให้ได้ก่อนตอนนี้ผมหาทางขึ้นไม่เจอเอาเจอ มา ไอตัวหลังคาบ้าน แก
<laughs>
แกอยากกันขึ้นหลังคาบ้านอย่างนั้นเหรอ
อ่ะอยากรู้ทางขึ้นใช่ไหมเดี๋ยวบอกให้เลย ทางขึ้นมันจะอยู่หลังบ้านพี่บีอ่ะมันจะมีเถาวัลย์อยู่ขึ้นได้เลยนะ
Two thousand years.
เอ้ยเหมือนเขากำลังจะหาทางขึ้นได้แล้วนะ
โอเค
เขาเขาเขาดู เขาวิวัฒนาการเป็นลิงที่ปีนเถาวัลย์ได้แล้ว
ทางขึ้นอ่ะเดินขวาหน่อยเดินขวาหน่อยขวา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 เออขึ้นได้เลยนะตรงนั้นอ่ะไม่ไม่ต้องเดิน
ขวานิดนึงขวานิดนึง
อ๋อ
หน้าเอออย่างนั้นแหละเออนั่นแหละเออ
อ่า ว่า
แม่
ชาวบ้านแม่งหนีหมดแล้ว
แต่พี่ขึ้นไปหาใครอ่ะ
หนีหมดแล้วหนีหมดแล้ว
<laughs> หนีหมดแล้ว
ว่าว่าแต่พี่ขึ้นไปหาใครน่ะ
เออ
ชิป
อาชิบหาย
ชิปหายแล้วดิ
โอ้โฮ อยู่กันเต็มเลยตรงนั้นน่ะ
ไอ้ไก่ไล่ไก่ไล่ ช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับ ช่วยด้วยครับ
นายจะหนีไปไหนหรอ วิ่งวิ่งไวจัดอ่ะ
แม่ skill เรานี่มันเนียนจริงๆเลย
ผมเห็นสถานการณ์แล้วอ่ะ
วิ่งวิ่งวิ่ง
สถานการณ์ตอนนี้คือพี่ไว้น่าจะหลุดแล้ววะแต่พี่ไว้มันเดินไปหาเขาอีกรอบทำไมวะน่ะ
ใช่เหรอ
เราต้องช่วยเขาสิ เราต้องปั่น
จริงๆอยู่ข้างๆพี่เต้เลยแต่พี่เต้มองไม่เห็นจริง
เออเนี่ยอยู่ใกล้เต้เลยแต่ว่าเต้มองไม่เห็นอะคือแบบอย่างเนียนอะ
อยู่ตลอด
แม่มีการเดินไปทางเดินกลับไปกลับมาวนไปวงกลมแม่
โอ้ย
แล้ว
เขาเห็นหรือเปล่ายังไม่เห็นตรงหน้าขนาดนี้นะ เนี่ยอย่าบอกว่าเห็นแล้วนะมันตัว เอ บี ซี มันบัง เห็นแล้วใช่ไหมนะ
<laughs> ลงมา ชอบขึ้นไปที่สูงแล้วหาวิธีไต่ไม่ได้เนี่ย
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอกสูตรเดี๋ยวบอกสูตรอีกทีเหมือนตอนหลังคาบ้านเดี๋ยวบอกทีหนึ่ง
อ่าบอกสุดบอกสุดดิบอกสุดดิ
อ่ะอ่ะอ่ะเดินเดินไปที่มุมขวาเนี่ยขวาเนี่ยขวาเนี่ยเออแล้วเรา
ออกสูตร
อ่า
จะเห็นเถาวัลย์ตรงหน้าบ้านอ่ะตรงนั้นปะเออแล้วกด spacebar เออนั่นแหละนั่นแหละแล้วก็ค่อยๆขึ้นมาเออ
เกลียดเลย
นั่นแหละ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 เออนั่นแหละ
<laughs> ไม่รอดไม่รอดตัวนี้ไม่รอด
อุ้ย หมอน
อย่า
ไอ้ ย
อยู่ไหนอะ
อื้อหือ
เอ๋
ยังพี่มิกยังไม่เป็นพวกผมอีกเหรอ
อยากมีสามชีวิต
สิบเจ็ด นาทีแล้วนะเต้
อืม อะไรวะอะไรวะ
ขำอะไรอ่ะ
ผมอยู่อะไรอยู่คนเดียววะน่ะ
อย่าบอกว่าเมื่อกี้ใช่อ่ะแม่งใช่จริงด้วยโอ้โห
เออ
เหลือจะเชื่อ โอ้โห
โคตรเนียนเลยอ่ะ
ใครวิ่งมาหาผมเนี่ย
นี่สินะ
ไหน
ผมอยู่บนเขาข้างหลังเห็นกันเองแล้วล่ะ
โอ้เห็นแล้ว
ต
โอ้ย
ล่ะ
ายตาย
อ่า
What รู้ได้ไง
ผ่านละ ผ่านแล้วพี่ผ่านแล้ว
สวยแล้ว
โอ
ไม่นะพี่มิก
้ อุตส่าห์เนียน
มิกจากเราไปแล้ว
ไปพี่มิกไป
เขาอยู่ตรงไหนแล้วอ่ะ
โอ้
เธออยู่ไหนเนี่ยเขาไม่เห็นเธอเลยทั้งเกมเนี่ย
เฮ้ยเขาเห็นใครวิ่งอยู่อ่ะตรงนั้นอ่ะใครวิ่งอยู่
ไม่ใช่เขา ไม่ใช่เขา
ผมแน่เลยพี่
อะไรวะอุตส่าห์เนียน
อ๋อ แน่เห็นได้ไงอ่ะแน่ แน่
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
ไม่เห็นหรอก
เดี๋ยวนะ
อะไรวะ
อะไร
จริง
ฮะ
ขำอะไร
ฮะ อะไรเหรอ
แม่งเป็นไอตัวเขียวตัวเล็กอะเหรอ
ขำอะไรอ่ะ
คือบอกได้เลยว่าพี่ไว้ต้องอยู่แถวนี้แน่ๆเลย
ถูกเขียวทั้งทีมเลยอ่ะ
ผมจะบอกว่ามีไก่กับหนอนกระดึบกระดึบไปมา
เอานี่เนียนแล้วล่ะรู้ได้ไงอะเนียนแล้วนะ
หนอนมันแบบปิ้ว
อะไรวะเนี่ย
ยังฮาเลยหนอนอ่ะหนอนนี่ฮาจริงไม่มีความเนียนเลยหนอนอ่ะ
หนอนที่ไหนมาเดิน
เขาต้องอยู่แถวนี้แน่ๆเลย เดี๋ยวนะ
ไปแล้ว
ไม่เห็นแล้วเดี๋ยวพี่ไว้อยู่ตรงนั้นอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พี่ไว้ พี่พี่
ว่าไง
เอ้า
เฮ้ย
เอาอันนี้คือแม็กเหรอ
เกือบแล้ว
แม็ก
โอ้โห
แม็กเอ
โอ้โห
อ
มันกดอย่างนี้เลย
พี่ พี่ผมเหยียบผมได้ยังไงพี่มิกอย่า
มา โอ้แน่ ฮัลโหล เฮ้เฮ้
ออกไม่ได้นี่หว่าเฮ้ยออกไม่ได้ อย่านะ
โอ้ยได้เพื่อนไปแล้วหนึ่ง
อุ้ย เหลือสองคนแล้ว
โอ้
ตาเอ๋ ต้องมีสักคนแหละจังหวะนี้
เฮ้ยเดี๋ยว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 มาตรงนี้มาตรงนี้เหมือนเจอเจอตัวหนึ่งเจอตัวหนึ่งเออมาเลยตรงนี้
โอเคมาแล้ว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 
เฮ้ยเนี่ยเนี่ยเอาดูดีนะ มันรู้สึกได้กลิ่นแปลกๆแถวเนี้ย
เธอเขาไม่ได้ตด
นี่เนี่ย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 
เนี่ยเหรอ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันดูท่าทางมันแปลกๆนี่ไงวะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว มันรู้ได้ไงวะ
เป็นแมงสาบใช่ไหมเห็นเดินจุ๊ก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 สายขวาสายขวาอย่างเงี้ยแปลกๆอ่ะนะ
ไปแล้ววิ่ง
เร็ว
โชคดี
เพื่อนใหม่เราเพื่อน
วิ่ง
นะเขาจะรออยู่ตรง
ใหม่เรา
วิ่ง
นี้
เพื่อนใหม่เรา
โอ้เต็มเลย เฮียเฮีย
เฮ้ยบุโท
วิ่ง โอ้โห
แต่ตามตัวอื่นไปเลยก็ได้เดี๋ยวติดตามนี่เอง
วิ่ง
ได้
อืม
เขาอยู่แถวนี้เนี่ยแน่
เอาไม่ได้อยู่แถวนี้
ฉันจะรออยู่ตรงนี้
วู้
เรียบร้อย เอาละพี่ชาย
เอาพี่ไว้เหลือชีวิตเดียวอ่ะ
ใช
พี่ไว้เป็นพวกเดียว่กับเราแล้วพี่บีอยู่ไหน
โอ้ ย
อ่าแปลว่าไม่ใช่ตรงนี้
พี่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 ตามมาพี่ตามมาตามมาพี่ตามมาพี่
เอ้ยเห็นแล้วเหรอ
ตามมาพี่ตามผมมาพี่ด่วนด่วนเลยด่วนเลยผมเจอแล้วผมเจอแล้วฉันเห็นนะ
โอ้อย่างไกล
ฉันเห็นนะปิ๊งปอง
อ๋อได้ไงเห็นแล้ว
โอ้เห็นแล้ว
เออเจอหนีไปไหนจ๊ะ
ตาย
เออ
หนีเปล่าพี่ตาบอด
ไว
นี่ไงพี่เดินมาพี่เดินมาก้มหน้าใส่ผมอย่างนั้นเหรอ
เดี๋ยวขอเป็นคนล่านะรอบนี้บอกเลยว่ารู้ทิกแล้ว
อ่าได้ แหม พี่เดินมาอัดตัวผม
เลิกก่อนเลิกก่อนเลิกโลก่อน
เรียบร้อยเรียบร้อยผมเรียบร้อย
ให้
ready
ที่ที่อันตรายคือที่ที่ปลอดภัย
ที่ที่ปลอดภัยคือที่ที่อันตราย ลื่นเท้าไหม
อืม
พี่เขาแปลงร่างเป็น villager blacksmith นะ
ใช่เหรอใช่เหรอ
พี่พี่ต้องหาผมให้เจอ
อยู่สุดแมปแน่เลยเดี๋ยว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 ต้องล่าแม็กก่อนแม็กนี่รู้ดีเกินละ
<laughs> อย่าพี่นะผม
เห็นละหนึ่ง สองสามสี่โอเค แน่โอ้โหวิ่ง
เฮ้ยพี่ไม่เป็นแมวเหรอ
วิ่งไปสุดแมปเลย โอ้โห
อ้าวเขาถือดอกไม้
ฮัลโหล ฮัลโหล
อย่าทำผม
<laughs> ปั๊บ
อย่าเอื้อ
โดนหายไปไหนแล้ว
เริ่มเป็นคนด้วยเริ่มเป็นคนด้วย
ไปนะ
เฮ้ย โอ้ลืมจำสีเลยเมื่อกี้นี้
ผมตายแน่เลย
<laughs> มา
ไหน
อย่าแล้วอย่าแล้วอย่าแล้ว เอ็น พี ซี มันอึดอัดชะมัดญาติ
อืม เอ้า what
ไปตอนไหนเนี่ย
โอ้โคตรยากอ่ะ
อ้าวชิบหายอ้า อย่าทำผม
โอ้มากตรงเนี้ย อ้อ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 
อ้า
โอ้ไม่นะผมตายแน่เลยเขาเจอผมบ่อยเกินไปแล้ว
นี่มีคนกำลังวิ่ง
อย่าให้แม็กล่า
เนียน
มา
เลย
เนียน
แม็กล่าอย่าให้แม็กล่า
นี่แกเนียนมากเลยใช่ไหมฮะ
อย่าทำผมเลยพี่ให้ผมไม่ได้อยู่ในร่างนี้ได้โปรดพี่ได้โปรด
ฮัลโหล ฮัลโหล
ต่อหน้าต่อตา
ไม่นะ
ไปแล้วหนึ่ง
อุ้ยดาบสีฟ้าน่ากลัวมากอ่ะ
เอาละได้เวลาของผมแล้ว
ไปแล้วหนึ่งนะ
พี่มิกเป็น villager เหรอ
เฮ้ย อ๋ออืม
นี่ เต้นิ่งเกินไป
<laughs> มาอีกคนนึงก็รู้แล้วอีกคนนึงก็รู้แล้วว่าอยู่ไหนอีกคนนึงอ่ะยืนเด่นมากเลยเด่นแบบเด่นโคตรๆเลยบอกว่าเด่นโคตรๆอ่ะเอ้า
โอเคหนีไป
เอ๊ะ หายไปไหนวะ
<laughs> เอ๊ะหายไปไหนเจ๊
เอ้า
เอาละ
อย่าบอกนะ
เจ๊เกตัวเรืองแสง
เออเออ
อันแน่พี่ชาย
เจ๊เกหนีเร็วเขาเห็นแล้วเจ๊เกหนีเร็ว
สวัสดี โอ้โห เลือกไม่ถูกเลยเขาอยู่ในเนี้ย ผมไม่รู้ตัวไหนดิพี่
ชีพ เดี๋ยวนะมันมีวิธีอยู่มีวิธีอยู่ให้มันออกมาไง
พี่เฝ้าไปก่อนนะพี่ผมรู้สึกว่ามันมีอยู่ตัวหนึ่ง
โอ้โห โคตรเยอะเลย
ตัวไหนเดี๋ยวทีนี้
ไว้พี่ไว้อยู่ไหนอะตรงที่เดียวกับผมใช่ปะ
ใช่ใช่
อืม เอ๊ะมันมีตัวหนึ่งที่มันแปลกๆนะมันเป็นตัวสีน้ำตาลใช่ไหมเอ๊ะ
ไม่มี
ฮัลโหล ฮัลโหล ไป ใช่ปะ เฮ้ยใช่ใช่ใช่ เจอแล้วเจอแล้ว
โอเค
ขอขอเวลาแก้ตัวขอเวลา
บาย
มาเออ
แก้ตัว
เกมไวมาก
ไม่เจเค
เดี๋ยว เต้เต้โดนไปรอบหนึ่งเหรอ
เฮ้ยเมื่อกี้
น่ะบนบนหลังคาไอ้บนเรือน่ะ นั่นแหละเห็นตั้งแต่ตอนนั้นละเห็นตั้งแต่ตอนล่าเต้ตอนนั้นละ
<laughs> อย่าทำหนูเลย
ตกมาตุยนะบอกไว้ก่อน
เฮ้ยอย่าขึ้นไปหมดนะ
<laughs> อย่าทำหนูเลย
เธอทำอะไรอ่ะ
เอามีบันไดตรงนี้เหรอ
โดดลงมาแล้วโดดลงมาแล้ว
โดดไปแล้วโดดไปแล้วโดดไปแล้ว
โดดไปแล้ว
<laughs> ไปแล้วเว้ย
จะไปไหนเจ้าหัวแดงหัวแดงของนายน่ะ
เออ
ทำไมตัวนี้วิ่งมายังอ่ะ
โอ้จริง
เขาจะโดดขึ้นข้างบนเขาจะโดดขึ้นข้างบนเขาโดดขึ้นข้างบนต้องไปดักข้างบน
ดักต้องไปดักต้องไปดักต้องไปดักดักซ้ายเลยดักซ้ายเลย
โอเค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 ดักอยู่ดักอยู่ดักอยู่
เฮ้ย
เฮ้ยดักเลยดักเลย ไม่ ไม่นะหลุดแล้ว
ไอ้หลุดเหรอ
ต้องมีคนดักต้องมีคนดัก
เขาหลุดหลังต้นไม้
ไม่ไม่ไม่เลยเลยเลยตรงกลางละไปตรงทะเลละไปตรงทะเลละ
เคเพทะเลทะเลทะเลเฮ้ยมันมัน
โอเค
<laughs> โยนี่
ทำไมตัวนี้วิ่งเร็วจังอ่ะ
ที่มีตามเห็นอยู่ใช่ป่ะเห็นอยู่ใช่ป่ะ
ใช่ใช่ตามอยู่ตามอยู่
โอ้ยวิ่งตามไปแล้ว
ตามอยู่ ขึ้นเรือแล้วขึ้นเรือแล้ว
อ้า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 เฮ้ยเฮ้ยอ้า
หนึ่งคิวหนึ่งคิวแล้วหนึ่งคิวหนึ่งคิวยัง
หนึ่งคิวแล้วหนึ่งคิวแล้ว กำลังกำลังไปตลาดกำลังไปตลาด
อยู่แถวนี้แหละอยู่แถวนี้แหละอยู่แถวนี้แหละ
กำลังไปตลาด
อ่ะทำไมไม่ลง
เฮ้ยทำไมตีได้อ่ะปีนก่อนด้วยโอ้โคตรเลยอ่ะ
คิวที่สอง
เขาโดดลงมาเขาโดดลงมาโดดลงมาผมดักอยู่ผมดักอยู่
คิว แม็กแม็ก
ดักอยู่ดักอยู่ดักอยู่สวย
ไอ้
โอ้โห
ตาย ตาย
อุ้ยปีนบันไดก่อนอ่ะโอ้โห
เหลืออีกหนึ่ง
เหลือแค่หนึ่ง
นี่แหละหายากสุดแล้ว
พี่บีคนสุดท้ายเหรอ
คนนี้นี่ตัวเนียนเลยตัวเนียนเลยคนเนี้ย
เอ๊ะทำไมนิ่งจังนะ ตรงหน้าเรือตรงหน้าเรือทุกคนมาช่วยเร็วมา
ไหนวะไหนวะ
หน้าเรือ
ลุมล้อมมิ
โอเคโอ
ไหน
กมาเร็ว
เคโอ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 เค
มาเร็ว
มาแล้วมาแล้ว
นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้เต้นี่นี่เต้นี่นี่ล้อมล้อมเลยเอานะพี่ตีก่อนนะ
เอ้า
ไปไปตาม
เอ้ยนี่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 ตรงนี้ป่ะตรงนี้ป่ะ
ไหน
นั่นน่ะเห็นเอฟเฟกต์
นี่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 
นี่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 
หนู
ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว
หายแล้วหายแล้วเอ้ยนั่นน่ะ
นี่นี่ตรงหน้าเรือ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 
หน้าเรือหน้าเรือ
ไล่ไล่ไล่
เออ
ไอ้เหี้ยเรา
เอ็ม วายจัด หนูไม่รอดแล้ว
เอาซะเจ็บคอเลย
วันนี้เกมไวจัดเลยอ่ะ
อ่ะเลือกเลือกเลือก
เจอเธออีกโห
อ่ะเลือกแล้ว
อ่ะเลือกเลือกละ เดี๋ยวเกมนี้ผมวิ่งโชว์เลย
เฮ้ย จะรอชมเดี๋ยวรอชม
ผมวิ่งโชว์เลยเกมนี้บอกเลยว่าชิลๆเด็กๆเด็กๆเจอคนเนี้ย
แล้วแปลงร่างยังไงอ่ะ
ใช้สมุด
ใช้สมุดครับ
นี่ขนาดวิ่งแบบไม่หยุดเลยนะ
นี่นี่ขนาดแบบขนาดแบบว่ายูสปิน
ไม่เชื่อรู้ว่าอยู่นิ่งแล้วก็หลบกลัวอยู่
มา
เฮ้ย เดี๋ยว
เขาว่าเขาเจอเธอแล้วว่ะ
เขาว่าเขาเห็นคนที่กลายเป็นไก่ว่ะ
เขาว่าเขาเจอเธอแล้วว่ะ
เออว่ะเดินมาขนาดนั้น
ยูปินมีเลยเลยเลย
เดี๋ยวอยู่ตรงไหนวะอยู่ตรงไหนวะ
โดดดีกว่าเอ้ยไปแล้ว
อยู่ตรงต้นไม้ใหญ่อะตอนเนี้ย้
ไปแล ว
เขาวิ่งมาแล้วว้าว
เออ
เฮ้ยใครอะใครอะใครอะ มา
โอ้
ให้โอกาส
แล้ว
ให้โอกาสอ้าว
ไปแล้ว อ่อนเกิน
อะไรจะชิวขนาดนั้นเดินกลางทะเลเลยเหรอโอ้
เขาวิ่งมาทางหมู่บ้านแล้วเขาวิ่งมาทางหมู่บ้าน วิ่งมาทางหมู่บ้านโอ
เห็นแล้ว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 
้
ว้าว อีกคนนึงก็วิ่ง วิ่งกันมั่วหมดแล้วใครเป็นใครแล้ว เป็นอะไรกันตรงเรือป่ะเนี่ยวิ่งวนอยู่ตรงเรือหลายรอบ
พี่มิกทำไมพี่มิกชอบไปอยู่
รู้เลยนี่ใครเนี่ยนี่นี่เต้เนี่ยมีคนเดียวที่รู้เดี๋ยววิธีการขึ้นอย่างเงี้ย
หรอ
เนียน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 
พี่มิกขึ้นไปยัง
น่าน่า
คาดผมสีเหลือง
ไงพี่มิกผมถามเลยดิ
โอ้โหต้องไงมานะปรมาจารย์สอนขึ้นเถาวัลย์นะ ในกด เอฟ ห้า ก่อนกด เอฟ ห้า ก่อนจะได้ดูง่าย อ่ะแล้วก็กด space bar แล้วก็
อือฮึ
โอ๊ย
ไปทางนี้ไปทางนี้
อ๋อ อ๋อโอเคโอเค
เน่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 เออ
อืม
เต้เร็วๆพี่บีขึ้นไม่ได้อย่าตกนะอย่าตกก็ตกตาย
อะไรนะกด เอฟห้า กดจะเป็นเหมือนนี่แหละ เจออีกหนึ่งคนละแม่นางกระโปรงขาว
อุ้ยพี่เต้ตายแล้วเหรอ
โอ้อุตส่าห์วิ่ง
เจอเต้แต่ไม่เจอนี่ จิบหายแต่ว่าเต้รู้นี่หว่า
ลงมาทำไม ตายอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว เฮ้ยเท้าผมวิ่งแล้ว โอ้ยติด
เดี๋ยวตอนนี้เหลือไอ้
เจ๊แกอย่าเพิ่งเจ๊แกอย่าเพิ่งเจ๊แกอย่าเพิ่งเจ๊แกเออ
เต้ช่วยด้วยเต้เต้จัดการเต้ เฮ้ยนี่ไงพี่เห็นอยู่สองคน
โอ้ยสาวเนียน เฮ้ยเฮ้ย ไปแล้วเว้ย เฮ้ยเฮ้ย
อ้
เฮ้ย
เก่งจังอ่ะ
เฮ้ย
า
ไปแล้ว
ใครอ่ะ
ไอ้แง่
ใครอะครับ ใครอะครับ
แม่สาวโปงขาวมีแถวนี้ไหมมีไหม เอ้ยแม่สาวโปงขาวไม่มีเลยเหรอโอ้โหอยู่อะไรกันบนเสาไฟวะน่ะ
ช่วยด้วย
พ่อหนุ่มมาฟังช่วยพี่ด้วย
ขายได้ป้า
ไม่ไม่นะ ยิ่งคนตายเยอะมันยิ่งมีสแกนเยอะไม่นะ
โอ
พ่อหนุ่มมาฟัง
้
พี่บีนู่นพี่บี
ไหนไหนไหน
พี่บี
เออ
อย่าพี่พี่ไว้พี่อย่าตายนะพี่พี่จุกไว้พี่
อ่าหนีอยู่
ไปเลย
ไล่ไปไล่ไปพี่ดักเอง
เอ้าเดินผ่านเฉยเลย
พี่บิ๊กหลังไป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 
ช่วยด้วยอย่าทำหนูเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเขาไปเรียน step นี้มาจากไหนเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยอย่าทำฉันเลยไม่
เรือเรือเรือหลังเรือ
อยู่ตรงเรือ
ตายไป
บิ๊ก
อยู่ตรงเรือ
แล้วพี่ผมตายไปแล้ว
จัดการ
ไม่อยู่ตรงเรือก็อยู่
ใช่พี่ผมตายแล้ว โดนบูลลี่กัด
เอออาฮะเลือดรถ
ไปจะกดก่อน
ใคร พี่พี่พี่กดก่อนไหมเฮ้ยนี่ไงเจอตัวหนึ่งอยู่ตรงนั้น
กดไปแล้วไม่อยู่
เจอละ
ไอ้นั่นไง
มาดิมานัวข้างในเลย
ไปแล้วเว้ย
พี่เต้มองผมแบบนั้นพี่
เสียดี
ไม่เห็นอ่ะมันอยู่ข้าง
พี่ ทางเข้าไม่มี
เสีย
นอกอ่ะ
พี่
ดีสู้ๆไฮเดอร์
เฮ้ยเห็นเวียก
พี่บีกำลังไล่อยู่
อยู่อยู่ท่าเรืออยู่ท่าเรืออยู่ท่าเรือ
โอเคท่าเรือ
เฮ้ย สาม
รีบ
ไว้
นาที
เล่น
ไว้พี่ต้องชนะนะพี่
อ๋อเห็นแล้ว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  กำลังกำลังกำลัง
จัดการลูกลูกลูกมันลูกมันเร็ววิ่งเฮ้ยเฮ้ยทำไมวะเร็วเฮ้ย
ว้า
ถึงแม้ว่าผมจะบอกให้พี่สู้แต่ผมก็จะฆ่าพี่อยู่ดี
เอ้ย เออ
ทุบโต๊ะทำไม
Hider ไม่มีทางชนะ Hunter หรอกจำไว้
โอ้โหอย่างยากเลยอ่ะ
อุ้ยนิดเดียวเองอ่ะโอ้ย
เอ็นดูการขำมากเลย
โอเคครับผม โอเคฮะสำหรับ High Hunter ของเราวันนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดว่าอยากให้เราทำคอนเทนต์แบบไหน ลองคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ แล้วก็ฝากไปติดตามพี่เต้ เจ เค Mix cCraftedStudio แล้วก็ Mac O Jesus นะครับผม
ครับผม
ครับผม
Yeah
เจอกันใหม่ตอนหน้าฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่ตอนหน้าครับ บ๊ายบาย
บ๊าย
ใบ
บ๊ายบาย
บาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
จ้า
ง่ายเกินง่ายเกิน
พี่โตทำอะไรพี่โตพี่โตทำอะไรพี่โตใจเย็น
ตายเพราะอะไรเหรอ
เอาปิดพื้นปิดพื้นอ่ะไอ้ตายระหว่างรอไง
ขอคาราวะ
กระดานเรียงหนึ่ง
เป็นแมงวันลือ
ไหนเต้ test ใหม่ดิ มิก
ฮัลโหลโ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 ล
บี
จะมาจอไปไปสบอลวอจอลอจุลอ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 
แป๊บนึงนะ
ลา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 
รอรอ
อ่าล่าสุดตอนนี้หูดับไปละ
ลอไปเจอบลาสเลย เอาจะไปก่อนจะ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 เรา
เอ้ย
ไม่รู้เรื่องเลย
จะจะ
มันจะเป็นซ่อนแอบที่ funny แน่ๆ บอกเลยจำ Hide Funny เราได้ไหม Hide and Funny ตอนนั้นอะแต่ครั้งนี้เราแค่มีระบบที่เจ๋งกว่าเดิมแค่นั้นเอง
โอ้มันเป็นยังไงเนี่ย
ปกติ
เอ้ย
อ่า
โอ้สุดยอดเลยเป็นมันเป็นระบบที่ผมคาดไม่ถึงเนี่ยมันทำยังไงเดี๋ยวระบบอันเนี้ยเราต้องทำยังไง
ต้องชนะแน่ๆเลย
พี่ไว้มันคือระบบอันนี้เหรอ
ชนะชนะชิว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 
อยู่ได้